ในหุบเขาอันห่างไกลมีหมู่บ้านเล็กๆชื่อเอเดนที่ถูกโอบล้อมด้วยป่าทึบและภูเขาสูงผู้คนในหมู่บ้านใช้ชีวิตอย่างสงบสุขและเรียบง่าย จนกระทั่งวันหนึ่งศาสตราจารย์อีธานเกรนักชีววิทยาอัจฉริยะแต่ทะเยอทะยานได้เข้ามาตั้งห้องทดลองลับในป่าลึกใกล้หมู่บ้าน เขาหมกมุ่นอยู่กับการทดลองเพื่อค้นหาสารที่จะยืดอายุไขและเพิ่มความสามารถของมนุษย์ให้เหนือธรรมชาติ อีธานเชื่อว่าเขาใกล้จะค้นพบคำตอบแล้ว แต่การทดลองครั้งสุดท้ายกลับผิดพลาดอย่างมหันต์ ไวรัสที่เขาคิดค้นขึ้นมาเกิดการกลายพันธุ์และหลุดรอดออกไปในอากาศ ในตอนแรกชาวบ้านเอเดนเริ่มมีอาการป่วยคล้ายไข้หวัดใหญ่แต่ไม่นานอาการก็เริ่มแปลกประหลาดขึ้น ผู้ป่วยเริ่มมีผิวซีดดวงตาแดงก่ำและกระหายอย่างรุนแรงพวกเขาสูญเสียความเป็นตัวเองและเริ่มโจมตีชาวบ้านคนอื่นๆเพื่อหาอาหาร หมู่บ้านเอเดนที่เคยสงบสุขก็กลายสภาพเป็นนรกบนดินในชั่วข้ามคืน เสียงกรีดร้องและโหยหวนดังไปทั่วผู้รอดชีวิตต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดจากเพื่อนบ้านที่กลายสภาพเป็นผีดิบที่ไร้สติสัมปชัญญะและแพร่เชื้อร้าย ศาสตราจารย์อีธานที่พยายามแก้ไขความผิดพลาดของตัวเองก็พบว่าไวรัสนี้แข็งแกร่งเกินกว่าที่เขาจะควบคุมได้ ความหวังเดียวของหมู่บ้านเอเดนคือการหาทางหยุดยั้งการแพร่กระจายของไวรัสก่อนที่ทั้งโลกจะตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกัน
หลังจากที่หมู่บ้านเอเดนตกอยู่ในความโกลาหล ชาวบ้านที่ยังรอดชีวิตและยังไม่ติดเชื้อ ได้รวมกลุ่มกันภายใต้การนำของลีโอ นายพรานหนุ่มผู้เชี่ยวชาญเส้นทางในป่าและรู้จักภูมิประเทศดี พวกเขาตัดสินใจว่าจะต้องหาทางออกจากหมู่บ้าน เพื่อขอความช่วยเหลือจากโลกภายนอก แต่เส้นทางทุกเส้นทางถูกปิดกั้นด้วยเหล่าผีดิบที่เดินเตร็ดเตร่ไปทั่ว ในขณะเดียวกันศาสตราจารย์อีธานที่ยังคงอยู่ที่ห้องทดลองของเขา ก็พยายามอย่างยวดยอดที่จะหาวิธีรักษา หรืออย่างน้อยก็ยาต้านทานไวรัส เขาทำงานแข่งกับเวลาท่ามกลางความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจ เขาค้นพบว่าไวรัสที่เขาสร้างขึ้นมานั้น มีความไวต่อแสงอัลตราไวโอเลต แต่การสร้างเครื่องมือที่จะใช้กำจัดผีดิบจำนวนมากนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ลีโอและกลุ่มผู้รอดชีวิต ตัดสินใจบุกไปยังห้องทดลองของศาสตราจารย์อีธาน โดยหวังว่าจะได้คำตอบหรือยาบางอย่าง
การเดินทางจากหมู่บ้านไปยังห้องทดลองของศาสตราจารย์อีธานนั้นเต็มไปด้วยอันตราย หมู่บ้านเอเดนที่เคยเงียบสงบ บัดนี้กลายเป็นเขาวงกตที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังและเงาตะคุ่มของผีดิบ ลีโอในฐานะนายพรานผู้ช่ำชอง ได้วางแผนนำทางกลุ่มของเขาผ่านเส้นทางลับที่เขาคุ้นเคยตั้งแต่เด็ก พวกเขาพยายามหลีกเลี่ยงการปะทะโดยตรง แต่บางครั้งก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในคืนแรกพวกเขาต้องหลบซ่อนตัวอยู่ในร้านค้าที่ถูกทิ้งร้าง เสียงครางต่ำของผีดิบที่เดินเตร่ไปมานอกร้านทำให้ทุกคนหายใจไม่ทั่วท้อง ทันใดนั้น ผีดิบตัวหนึ่งก็พังประตูเข้ามา ลีโอและสมาชิกในกลุ่มต้องใช้สิ่งของใกล้ตัวเข้าต่อสู้ ทั้งไม้ เหล็ก หรือแม้แต่เก้าอี้ เพื่อขับไล่พวกมันออกไป เมื่อออกจากหมู่บ้านเข้าสู่ป่า พวกเขาต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายไม่แพ้กัน ป่าที่เคยเป็นที่พึ่งพิง บัดนี้เต็มไปด้วยผีดิบที่ซุ่มซ่อนอยู่ตามพุ่มไม้และต้นไม้ที่หนาแน่น ครั้งหนึ่ง พวกเขาต้องวิ่งหนีฝูงผีดิบที่แห่กันมาเหมือนกระแสน้ำ ลีโอใช้ความรู้เรื่องป่าของเขานำทางทุกคนปีนขึ้นไปบนต้นไม้สูงเพื่อหลบหนี แต่ผีดิบบางตัวก็พยายามปีนตามขึ้นมาทำให้พวกเขาต้องต่อสู้กันบนที่สูงอย่างหวาดเสียว นอกจากนี้พวกเขายังต้องเผชิญกับกับดักธรรมชาติที่ไม่เคยเป็นอันตรายมาก่อน เช่นสะพานไม้เก่าๆที่ผุพังจนเกือบจะพังทลายลง หรือเส้นทางที่ลื่นและเต็มไปด้วยหินทำให้การเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างยากลำบาก และยิ่งเพิ่มโอกาสที่จะถูกผีดิบจับตัวได้ แต่ละก้าวที่เดินไปข้างหน้าคือการเอาชีวิตรอด กลุ่มผู้รอดชีวิตต้องเผชิญกับการสูญเสียเพื่อนร่วมทาง การตัดสินใจที่ยากลำบากและความหวังที่ริบหรี่ แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะรอดชีวิตและไปให้ถึงห้องทดลองของศาสตราจารย์อีธาน พวกเขาก็ยังคงเดินหน้าต่อไป แม้จะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม เมื่อลีโอและกลุ่มของเขามาถึงห้องทดลอง ศาสตราจารย์อีธานได้เล่าถึงสิ่งที่เขาค้นพบ นั่นคือจุดอ่อนของไวรัสที่มีต่อแสงอัลตราไวโอเลต และแผนการของเขาที่จะดัดแปลงเครื่องฉายแสง ยู วี ขนาดใหญ่ ให้กลายเป็นอาวุธสำหรับต่อต้านผีดิบ แต่เครื่องมือนี้ยังไม่สมบูรณ์และต้องการพลังงานมหาศาล รวมทั้งชิ้นส่วนบางอย่างที่กระจัดกระจายอยู่ในห้องทดลองที่พังทลาย ลีโอและกลุ่มของเขาตัดสินใจที่จะร่วมมือกับศาสตราจารย์อีธาน โดยแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจน กลุ่มของลีโอได้รับมอบหมายให้ออกสำรวจและรวบรวมชิ้นส่วนที่จำเป็นจากส่วนต่างๆของห้องทดลอง รวมทั้งการสร้างแนวป้องกันรอบๆฐานทัพชั่วคราว เพื่อยับยั้งการรุกเข้ามาของผีดิบที่เริ่มรู้ตำแหน่งของพวกเขา ในขณะที่ศาสตราจารย์อีธานทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย กับการปรับปรุงและประกอบเครื่องฉายแสง ยู วี เขายังคงรู้สึกผิดอย่างมหันต์แต่ความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขความผิดพลาดของตัวเอง ก็เป็นแรงผลักดันให้เขาสานต่อภารกิจนี้
ในขณะที่ศาสตราจารย์อีธานกำลังเร่งมือประกอบเครื่องฉายแสง ยู วี เสียงครวญครางของผีดิบก็ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ลีโอรีบสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อมรับมือ การป้องกันที่พวกเขาสร้างขึ้นเริ่มถูกทดสอบ ผีดิบกลุ่มแรกเริ่มพังประตูเหล็กเก่าๆของห้องทดลอง มันเป็นฝูงผีดิบที่ดูแข็งแกร่งกว่าตัวอื่นๆ ลีโอและลูกทีมสองสามคนยืนตั้งรับอยู่ตรงหน้า ร่างกายของพวกมันพุ่งเข้าใส่ไม่หยุดหย่อน ลีโอใช้มีดพกคู่ใจ แทงเข้าที่ศีรษะของผีดิบตัวหนึ่งอย่างแม่นยำ ขณะที่เพื่อนร่วมทีมใช้ขวานสับลงไปที่ลำตัวของอีกตัว แต่จำนวนที่มากกว่าทำให้พวกเขาลำบาก
ภายในห้องทดลอง ศาสตราจารย์อีธานทำงานอย่างเร่งรีบ ท่ามกลางเสียงปืน เสียงกรีดร้อง และเสียงกระทบกระทั่นของโลหะ เขาต้องก้มลงหลบเศษซากปรักหักพังที่กระเด็นเข้ามา ขณะที่มือก็ยังคงเชื่อมสายไฟ และขันน็อตชิ้นส่วนสำคัญ บางครั้งผีดิบที่ถูกยิงพลาด ก็ล้มลงกระแทกโต๊ะทำงานของเขาทำให้เครื่องมือกระจัดกระจาย อีธานต้องหยุดงานชั่วขณะเพื่อปัดป้องพวกมันด้วยประแจอันหนักมือ
การต่อสู้ดำเนินไปอย่างยาวนาน ผู้รอดชีวิตเริ่มเหนื่อยล้า และจำนวนผีดิบก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดลง ลีโอได้รับบาดเจ็บที่แขน แต่เขาก็ยังคงยืนหยัดต่อสู้ ทันใดนั้น เสียง แกรก อันดังก็เกิดขึ้นจากห้องทดลอง ศาสตราจารย์อีธานปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับเครื่องฉายแสง ยู วี
ขนาดใหญ่ได้สำเร็จ แสงอัลตราไวโอเลตอันทรงพลังก็แผ่กระจายไปทั่วหุบเขาเอเดน ผีดิบที่ถูกแสงเข้าสลายไปในพริบตาทำให้การต่อสู้ที่ดุเดือดเริ่มคลี่คลายลง ลีโอและกลุ่มผู้รอดชีวิตใช้เครื่องต้นแบบ ยู วี ที ไอ เอ เอส ที่ศาสตราจารย์สร้างให้ ค่อยๆ กวาดล้างผีดิบที่หลงเหลืออยู่ในหมู่บ้านจนหมดสิ้น หมู่บ้านเอเดนกลับมาสงบอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ความสงบสุขแบบเดิม มันกลายเป็นซากปรักหักพัง ที่เต็มไปด้วยความทรงจำอันเจ็บปวดของการสูญเสีย ผู้รอดชีวิตมองไปรอบๆ ด้วยความรู้สึกหลากหลาย ทั้งโล่งใจที่รอดมาได้ และเศร้าโศกเสียใจกับผู้คนที่จากไป ศาสตราจารย์อีธานยังคงรู้สึกผิด แต่เขาก็ได้รับการยอมรับจากผู้รอดชีวิตในฐานะผู้กอบกู้ เขาตัดสินใจที่จะอุทิศชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อวิจัยหาวิธีการรักษาถาวร และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอีก เขาสัญญาว่าจะใช้ความรู้ของตนเอง เพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติ ไม่ใช่เพื่อความทะเยอทะยานส่วนตัวอีกต่อไป แม้ว่าหมู่บ้านเอเดนจะปลอดภัยแล้ว แต่ข่าวการระบาดของไวรัส และการปรากฏตัวของผีดิบ ก็เริ่มรั่วไหลออกไปสู่โลกภายนอก รัฐบาลและองค์กรลับทั่วโลก เริ่มตระหนักถึงภัยคุกคามใหม่นี้ และเริ่มทำการสอบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะเห็นภาพจากมุมสูงของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ที่ติดตั้งอาวุธ และอุปกรณ์ไฮเทคกำลังรุกคืบเข้าสู่หุบเขาเอเดน โดยมีเป้าหมายคือการเข้าควบคุมพื้นที่ ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับไวรัส และที่สำคัญที่สุดคือการควบคุม ศาสตราจารย์อีธาน และเทคโนโลยีของเขา ในขณะเดียวกัน ลีโอและผู้รอดชีวิตบางส่วน ที่ไม่ต้องการกลับไปใช้ชีวิตในเมืองที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง ได้ตัดสินใจที่จะรวมตัวกันเป็นกลุ่มเล็กๆ เพื่อออกเดินทางไปยังพื้นที่ห่างไกล เพื่อค้นหาชุมชนอื่น ที่อาจจะรอดชีวิต และเตรียมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามที่อาจจะมาจากโลกภายนอกเอง เราจะพาไปสำรวจความขัดแย้งที่ใหญ่กว่าเดิม ไม่ใช่แค่การต่อสู้กับผีดิบ แต่เป็นการเผชิญหน้ากับอำนาจรัฐบาล ที่ต้องการควบคุมภัยคุกคามนี้ และอาจจะใช้มันเป็นอาวุธ รวมถึงการเดินทางของลีโอ และกลุ่มของเขาเพื่อหาที่หลบภัย และการสร้างชุมชนใหม่ในโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ไวรัสอาจจะยังไม่หมดไปอย่างสมบูรณ์ และความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการระบาด อาจจะยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมด